สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาพาทุกคนนะคะส่องสาวๆ จากเวทีแห่งความฝันกับรางวัลสู่ดวงดาว Miss Teen Thailand ที่ได้แจ้งเกิดนักแสดงชื่อดังคุณภาพครบเครื่อง ทั้งเก่งทั้งสวย จะมีใครกันบ้าง มาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คนที่หนึ่ง เชียร์ ฑิฆัมพร ฤทธิ์ธาอภินันท์ อายุ สามสิบสี่ ปี โดยสาวเชียร์ได้รับตำแหน่งชนะเลิศ จากเวทีประกวด Miss Teen Thailand สองพันสอง และเข้ามาในวงการบันเทิงอย่างเต็มตัว หลังจากนั้นก็มีผลงานละครและพิธีกรออกมาอย่างสม่ำเสมอ ผลงานที่โดดเด่นคือ ละครเรื่อง เบญจาคีตาความรัก อุ่นไอรัก คมแฝก และลุกคาด เธอเคยเป็นนักแสดงสังกัดช่อง เจ็ด แต่ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ และละครที่กำลังถ่ายทำอยู่คือเรื่อง กระสือลำซิ่ง ทางช่อง แปด และบุพเพร้อยร้าย ทางช่อง สาม ค่ะ คนที่สอง ฟาง พิชญา เชาวลิต อายุ สามสิบสาม ปี ฟางเข้าวงการบันเทิงโดยการประกวด Miss Teen Thailand สองพันสาม และเธอก็ได้ตำแหน่งชนะเลิศ แต่ชื่อเสียงของเธอก็ยังไม่คุ้นหูเท่าไหร่ เพราะแรกๆ เธอมักจะได้รับบทเป็นนางรองเสมอ จนกระทั่งฟางได้มาเล่นละครเรื่องบ่วงรัก ทางช่อง ห้า ของค่าย Exact คู่กับเปปเปอร์ รัฐศาสตร์ ในเรื่องนี้เธอได้รับบทเป็นนางเอกเป็นครั้งแรก ทำให้เธอมีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้น และมีผลงานละครออกมาอีกหลายเรื่อง อาทิ ลิขิตรัก ลิขิตเลือด แสงสูรย์ คู่กับชาคริตแย้มนาม และหัวใจศิลา คู่กับบี้สุกิจ ทำให้เธอเป็นที่รู้จักมากขึ้นอีกด้วย คนที่สาม เกรซ กาญจน์เกล้า ด้วยเศียรเกล้า อายุ สามสิบสอง ปี เกรซเข้าวงการบันเทิงจากการประกวด Miss Teen Thailand สองพันสี่ โดยการประกวดเธอได้รับตำแหน่งชนะเลิศ ในช่วงแรกๆ เธอมีผลงานเพลงและร้องเต้นออกมาประมาณนึง แต่พอได้เล่นละคร เธอกลายเป็นนางเอกหน้าใส ที่มีละครเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แม้ในปัจจุบัน เธอจะไม่ค่อยได้รับบทนางเอก แต่ก็เป็นบทนำที่มีความสำคัญของเรื่องเสมอ ทำให้เธอมีประสบการณ์ทำงานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นงานละคร ซิทคอม มิวสิกวิดีโอ ละครเวที งานพิธีกร งานถ่ายแบบเป็นต้น ติดตามผลงานของเธอกันได้ ซึ่งสาวเกรซกำลังถ่ายทำละครเรื่อง นางฟ้าคาบาเร่ ทางช่อง GMM ยี่สิบห้า และ Club Friday The Series Love Season Celebration ตอน The Last Happy New Year ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ คนที่สี่ ไอซ์ อธิชนัน ศรีเสวก อายุ สามสิบสอง ปี ไอซ์เป็นเจ้าของตำแหน่ง Miss Teen Thailand สองพันห้า ในอดีต เธอเคยเป็นนักแสดงในสังกัดของช่อง เจ็ด เอช ดี ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ ผลงานการแสดงของเธอคือ บ่วงหงส์ รอยรัก รอยบาป และเป็นผู้ประกาศคั่นรายการทางช่อง เจ็ด ผลงานล่าสุดที่กำลังถ่ายทำคือเรื่องสใภ้สายสตรองทางช่อง สาม ค่ะ คนที่ห้า เอมี่ อาเมเรีย จาคอป อายุ สามสิบสาม ปี เอมี่ แจ้งเกิดจากการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ จากการชักชวนของเพื่อนๆ ทำให้เธอตัดสินใจเข้าประกวด และสามารถคว้าตำแหน่ง Miss Teen Thailand สองพันหก มาครองได้สำเร็จ ผลงานเด่นของเธอคือ ธิดาวานร ภาคหนึ่งและภาคสอง จนเธอได้ชื่อว่า เอมี่ ธิดาวานร ทางช่อง เจ็ด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เธอได้เซ็นสัญญากับค่าย บอสคาร์ไทยเทเลวิชัน เป็นเวลา ห้า ปี เธอมีผลงานสองเรื่อง คือ น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ และกามเทพหรรษาค่ะ คนที่หก มิน พีชญา วัฒนามนตรี อายุ สามสิบสอง ปี มีนเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการประกวด Miss Teen Thailand สองพันหก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ขวัญใจสื่อมวลชน และ Miss i Mobile ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เธอได้รับโอกาสในการแสดงละครพื้นบ้าน เรื่อง ปลาบู่ทอง เป็นละครเรื่องแรก และสร้างชื่อเสียงให้กับเธอจากบทฝาแฝด เอื้อยและอ้าย และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากความสำเร็จของละครพื้นบ้าน เธอจึงได้แสดงละครหลังข่าว เรื่อง เรือนซ่อนรัก เป็นเรื่องถัดมา และได้เป็นนางเอกละครหลังข่าวเรื่องแรกในเรื่อง รักในม่านเมฆ ซึ่งเป็นละครที่ได้รับความนิยมสูงสุดในปีนั้น เธอจึงเป็นที่รู้จักมากขึ้น ทำให้เธอได้มีโอกาสในวงการบันเทิงอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านละคร ภาพยนตร์ มิวสิกวิดีโอ พรีเซนเตอร์ โฆษณา และถ่ายแบบนิตยสาร ในอดีต เธอเป็นนักแสดงสังกัดของช่อง เจ็ด เอช ดี แต่ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ รอติดตามผลงานของสาวมีนกันได้เลยค่ะ คนที่เจ็ด หญิง ธนิจจิญญา ธนันชัยการ ชื่อเดิม พลอยประภัส ธนันชัยการ อายุ ยี่สิบเก้า ปี เริ่มเข้าวงการบันเทิงจากการถ่ายโฆษณา ก่อนที่จะเข้าประกวด มิสทีนไทยแลนด์ ปี สองพันเจ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศ ผลงานเด่นของเธอคือละครเรื่อง พ่อหนูเป็นซูเปอร์สตาร์ และเสือสั่งฟ้า เธอเป็นนักแสดงสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี ในปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และตอนนี้เธอได้เซ็นสัญญากับบริษัทเอเจนซี่ยักษ์ใหญ่ที่ญี่ปุ่น เพื่อเริ่มต้นทำงานในวงการบันเทิงที่แดนปลาดิบตามความฝันของตัวเอง คนที่ แปด ปราง กัญญ์ณรัณ วงขจรไกล อายุ สามสิบ ปี ปรางเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการประกวด Miss Teen Thailand สองพันเจ็ด โดยเธอได้ไปถึงรอบ สิบห้า คนสุดท้าย ก่อนจะได้มาแสดงละครในเรื่อง น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ และเธอได้มาเป็นนางเอกละครเรื่องแรกในซีรีส์ The Cupid บริษัทรักอุตรุด ตอนกามเทพจำแลง และโด่งดังถึงขีดสุด กับบทแม่หญิงจันวาด ในละครบุพเพสันนิวาส ติดตามผลงานละครเรื่องใหม่ของเธอกันได้ ในละครเรื่อง พรหมลิขิต ภาคต่อของบุพเพสันนิวาสค่ะ คนที่ เก้า มะนาว ศรศิลป์มณีวรรณ อายุ ยี่สิบเก้า ปี มะนาวเป็นเจ้าของตำแหน่ง Miss Teen Thailand สองพันแปด ปัจจุบันเป็นนักแสดงสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี ผลงานเด่นของเธอคือละครเรื่อง หอบรักมาห่มป่า กู้ภัยหัวใจแหวว ลูกไม้หลากสี ลูกผู้ชายพันดี เนตรนาคราช ทองสิบ ขมิ้นกับปูน และเพลิงพระนาง รอติดตามผลงานของสาวมะนาวกันได้เลยค่ะ คนที่ สิบ จาด้า อินโตเร่ อายุ ยี่สิบแปด ปี จาด้า เริ่มเข้าวงการบันเทิงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสอง จากเวที Miss Teen Thailand สองพันแปด และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เธอได้เข้าประกวด Dream Star Search สองพันสิบห้า ได้รับตำแหน่งชนะเลิศ จากนั้นเธอก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของทางช่อง เจ็ด เอช ดี เธอเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง ผลงานที่กำลังถ่ายทำของเธอคือเรื่อง เขยบ้านไร่ สะใภ้ไฮโซ และสาวน้อยร้อยไมล์ค่ะ คนที่ สิบเอ็ด เซฟ เซฟฟานี่ อควานิก อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เธอเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวด มิสทีนไทยแลนด์ ปี สองพันเก้า และได้รางวัลชนะเลิศ ผลงานละครเรื่องแรกคือเรื่องไฟมาร ผลงานเด่นของเธอคือเรื่อง เพลิงตะวัน ไฟรักเกมร้อน ยึดฟ้า หาพิกัดรัก ผู้บ่าวอินดี้ ยาหยีอินเตอร์ เธอเพิ่งหมดสัญญากับทางช่อง เจ็ด เอช ดี ไปเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระ รอติดตามผลงานของเธอกันได้เลย คนที่ สิบสอง ฮาน่า ลีวิส อายุ ยี่สิบเก้า ปี ฮาน่า เป็นเจ้าของตำแหน่ง Miss Teen Thailand ปี สองพันสิบ ปัจจุบันเธอเป็นนักแสดงในสังกัดของทางช่อง เจ็ด เอช ดี ผลงานเด่นของเธอคือเรื่อง ข้ามากับพระ สาวน้อยสร้อยรจนา ริษยา สัมปทานหัวใจ และพัชรมนรา ผลงานล่าสุดที่กำลังถ่ายทำคือเรื่อง เจ้าสาวจำเลย และชาติพยัคฆ์ คมนักเลง คนที่ สิบสาม พลอย รัญดภา มันตลัมพะ อายุ ยี่สิบแปด ปี พลอย เป็นรองอันดับหนึ่ง มิสทีนไทยแลนด์ ปี สองพันสิบ ปัจจุบันเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี สาวพลอย นอกจากจะเป็นนักแสดงแล้ว ยังเป็นผู้ประกาศรายการ นางแบบ พิธีกร และนักกีฬาลีลาทีมชาติอีกด้วย ผลงานเด่นของเธอคือละครเรื่อง เลือดเจ้าพระยา หัวใจเถื่อน ยอดมนุษย์ดาบเทวดา รอยรัก แรงแค้น คุณนายสายลับ มือปราบเจ้าหัวใจ เรือมนุษย์ เงาบุญ หนี้เกียรติยศ และวงเวียนหัวใจ ผลงานที่กำลังถ่ายทำคือเรื่อง เจ้าสาวจำเลย และหมอลำซัมเมอร์ คลิปนี้กวางได้รวบรวมนักแสดงที่แจ้งเกิดจากเวที Miss Teen Thailand ใน part แรกเท่านั้น เรียกว่าไม่ว่าจะในจอหรือนอกจอ พวกเธอทั้งสวยเก่งและโดดเด่นเป็นอย่างมากกันทุกคนเลยทีเดียว รอติดตามชมใน part ที่สองกันได้ จะมีใครกันบ้าง รอติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย ขอบคุณค่ะ